ใส่
ใส่สายก่อนนะ
ใช่ปิดก่อน
ปิดทำไมจะถ่ายเด็กโป๊ะ
ไม่ใช่ถ่ายรถ
เอ้ยถ่ายรถเหรอ โอเคโอเคเอาแต่งตัวแต่งตัว
สวัสดีครับตอนนี้ เอาใหม่
เอาเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้พบกับ นนทวัฒน์สุพรรณวาสนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่สกายเลนครับ ตอนนี้คนนั้นเพิ่งเลิกเรียนครับแล้วมาปั่นจักรยานครับ ไปเจอกันเลย คนนั้นจะไม่ปั่นสุ่มสี่สุ่มห้า
ด้านซ้ายนะ ที่เส้นขาว
น้องไปปั่นที่ไหนคะ ไปปั่นที่ไหนคะ แล้วเข้าไปปั่นไหนคะ ไปปั่นนี่ 1.6 เหรอคะ
1.6ครับ
อ่ะไปเลยครับวัดอุณหภูมิด้วยนะคะ
อุณหภูมิก่อนลูกวัดอุณหภูมิก่อน
ไม่มีบัตรประชาชนเขียนชื่อเข้าด้านนู้นได้เลยค่ะ
36.9
ต้องเขียนชื่อ ถึง5 โมงเย็นนะ
ครับ ครับผม โอ้ไปแล้ว โอ้ โคตรมันอ่ะ 6.1.6 โล พูดเดี๋ยวจอดรอพ่อนะ ไปแล้ว ไปแล้วนะ
ทางนี้ใช่ไหมครับ ทางไหนครับทางโน้นครับทางโน้นบนซ้ายใช่ไหมครับผมบนซ้ายนะโอเค สีแดงนี่ของ สีแดงวิ่ง น้ำปั่นรถสีฟ้าลูก ปั่นรถสีฟ้าไปนู่นแหละ
ปั่นรถสีฟ้า แล้วมีทางอยู่จากแล้ว วู้ แล้วมีทางอยู่จากนะครับท่านผู้ชม เราจะขึ้นไหวหรือเปล่า แค่นี้ปวดขาแล้วครับเนี่ย แค่นี้ปวดขาแล้ว โอ้ยเพียว ทางคูขระแล้วแหละ เริ่มเข้าทางลุกลัก แล้วเพียว สนุกอ่ะ วู้ ไปแล้ว พ่อ มานี่ก่อน
ว่า
คุณนายคิดว่า มันเริ่มทางหยึกหยักแล้วอะ
เริ่มอะไรนะ
ทางหยึกหยักอะ
มันไม่มีหยึกหยักหรอกมันตรงไปตรงไปเสร็จปุ๊บมันก็จะตรงแล้วก็เลี้ยวไปตามทางแล้วมันก็จะวนไปหาทางเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อ
ขุนน้ำวิ่งตามทางสีฟ้าเนี่ย
ครับไปไปละ
ฮะ
วู้ไป ครับสู้
สู้ๆขุนน้ำจะน็อกรอบพ่อใช่ไหม
ใช่ครับ
ห้ามขี่เปิดเหรียญนะเดี๋ยว
ครับ วู้ วู้
โอ้ยเก่งจัง
3 4รอพ่อก่อน
เนี่ยพ่อก่อน รอพ่อก่อนแป๊บนึง
ความจริงแล้วต้องไปบึงหนองบอน
อะไรเป็นกล้องป่ะ โอ้ดีนะ
อันนั้นไปละ
ครับเดี๋ยวจะบอกคุณพ่อให้นะ
ครับ พ่อไปแล้ว วู้ เราไปแบบ แรงๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว มันช้าเกิน นะครับเราต้องไปแบบแรงๆนะครับ วู้ ไป ไป สนุกมาก เอากล้องลงครั้งเลย นะครับ ไม่รู้ สนุกขนาดไหนก็สนุกมาก รีบเลย รีบรีบ ยังผมรีบรีบ นั่ง เอาหนังไปรอนี่ วู้ รอพ่อพี่รปภ เหมือนเดิม
ฮะ น้ำอ่ะ
เขาไม่อยากไปขี่สนามรถแล้ว
เข้าได้ไหมอ่ะ
เปลี่ยนสนาม
เหรอ
ที่แท้จริงก็นึกว่า 1.3 เมตร
1.3เลย 1.6 กิโล กิโลครึ่งนะถ้าคุณน้ำปั่นสนามนี้ได้พ่อจะพามาบ่อยๆเพราะว่าพ่อจะปั่นด้วยได้
คนน้ำปั่นไหมอ่ะ
เพราะว่าถ้าพ่อปั่นไปกับคุณน้ำอ่ะได้ไหมอ่ะเราปั่นด้วยกันอ่ะแต่ถ้าคุณน้ำเข้านี้พ่อปั่นไม่ได้นะ
อันนี้ คนไหนอยากปั่น
สนามนี้อ่ะ
ใช่
ถามคุณลุงก่อน น้องเข้าสนามโน้นได้ไหมครับ
ได้ครับไอ้น้องเขากี่ปี
5 ขวบ
โอ้ครับเข้าไปเลยครับ
ตรงโน้นได้ใช่ไหม
พอดีพอดีได้เพราะว่ามันมีเจ้าหน้าที่เขาดูอยู่
อ๋อ อ๋อครับครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
เข้าทางกระโจมตรงนั้นนะครับ
ได้ครับ
ครับ อย่างเนี้ย
คุณน้ำรอที่ทางออกนะเพราะเดี๋ยวต้องเซ็นชื่อก่อน
มันมาก
มันคืออะไร
มันมากคือ
มันยาวใช่ไหม
ใช่ แต่ว่า
แต่ว่าอะไร
จริงๆแล้วคนนั้นไม่ชอบสนามนั้นนะ
ฮะ
คนนั้นไม่ชอบสนามนั้น
ทำไมอ่ะ
คนนั้นชอบสนาม
ชอบอะไร
นี้
ไม่ใช่อันนี้มันของเด็กเล็กนี่คุณน้ำต้องอันนี้
อ๋อ
นั่นน่ะเห็นไหมมีเนี่ยมีเพื่อนปั่นอยู่นะ ขี่ได้ไหมแบบเนี้ย
ขี่ได้
ได้ไหม
ได้ครับ
แน่ใจนะ
ครับ
เดี๋ยวจะมี ถ้าคุณน้ำเข้าไปอันนี้จะมี พี่เขาคอยแนะนำอีกทีหนึ่งมั้ง
ครับ
อันนี้ออกจากสนามต้องลงชื่อไหมครับ ออกจากสนามต้องลงชื่อไหม
ไม่ต้องค่ะออกได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
กรุณาสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ